เฮ้ยคำถามนี้เหมาะถ้าเลือกเกิดได้อย่างเป็นตัวอะไรตัวเฮี่ยตัวเฮี่ยคำถามนี้ไม่เหมาะเลยเฮ้ยเยี่ยงถกเลยอ่พิชุตอบเป็นแมวได้ไมอ่ะได้ไม่ได้ได้ได้แต่จะมีเหตุผลนิดนึงก็แมวก็มีความรู้สึกมันดูน่าสนุกนอนดีเวลาคนอุ้มแล้วมันมีความเป็นตัวของเองเลียเดนอนก็นอนะับมีความนี่เลี้ยงเรกเบยับเลียดขับอ๋อเลี้ยงเด็กปะเลี้ยงเลี้ยงด้วย มึงลองนึกภาพแมวเป็นหน้าพิเูดิอ่ะพี่ป๊อกพี่ป๊อกเป็นสัตว์อะไรดีจริงๆเพื่อนรู้อยู่แล้วผมรักรักแมวอยู่แล้วอถ้าเลือกได้เขาเลือกหมาเพราะผมชอบอยู่บ้านผมว่าอมเป็นนก อ๋อเพราะเป็นนกบินแล้วเหนื่อยอิสระบินไปไหนก็ได้ขี้ที่ไหนก็ได้ใช่ไม่ไม่ต้องหาห้องน้ำเลยโอเคเออสีดเป็นนกเหมาะเออคือมึงท้องเสียได้ตลอดเวลาใช่ใช่ใช่อะพี่เป๊กไปพี่เป๊กเป็นอะไรเป็นสัตว์ลายห้ามซ้ำเหมือคนอื่นนะเป็นตัวที่มันน่ารักน่ารักอ่ะอึ่งชายโยวันนี้มึงชอบเป็นเียกเปียเียก